เอายางระเบิดครับสองเส้นเลย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟาร์มเจริญทรัพย์นะครับ อันนี้รถหินมาส่งครับ แต่ยางระเบิดสองเส้น ยังไม่ได้เทหินเลยครับนี่ระเบิดแล้ว อันนี้ต้องถอด ลูกออกก่อนนะครับ
เอายก ยก เอายก
สายอีกสายหนึ่ง อีกสายหนึ่ง เดี๋ยว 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 ไม่ได้
ผมยังไม่ได้ถอดสายไฮดรอลิกเลย เอาถอยก่อน ถอยก่อน ถอย
สายแตกนะครับ ไม่ได้ถอดสาย
อ๋อ ถอดไม่ได้ ถอดไม่ได้
งานเข้าแล้วครับ
บอกว่าอย่าพึ่ง อย่าพึ่ง
อ่ะ ตอนนี้ช่างมาแล้วครับ โอ้ โอ้ อย่าบังฝุ่น เดี๋ยว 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 อย่าบังฝุ่น ไม่ทันแล้ว บังฝุ่นขาดครับ อย่าบังฝุ่นขาด อย่าบังฝุ่นขาดเมื่อกี้ มันนี่ไง แล้วมันต่ำไง ยางมันแตก รถช่างมาครับ นี่ยางระเบิด อันนี้จะสลับยางนะครับ จะเอายางนี้ไปใส่ด้านหน้านะครับ น้ำหนักนะครับ ตัวนี้ก็จะมีตัวรับน้ำหนักแล้วนะครับ <coughs> ก็เลยต้องเอาคู่นี้ไปใส่ด้านหน้าครับ <coughs> โอ้ แตกสองเส้นเลย ฮะ สายแตก
ถอดไม่ทัน
ถอดสลักแล้วทีนี้ไม่ได้ถอดสาย ลูกชายเขานะ เด็กน้อยไม่รู้เนาะ
ไม่ได้เหยียบอะไร
ไม่ได้เหยียบ คือสไลด์มาไง ล็อกลูกแล้วก็แตกเลย มันยุบ เอาสายไปอัดแล้วเปล่า
อัดมาแล้ว มันออกไม่ได้ มันมีกุญแจ
อ๋อ
ให้เขาโทรได้
อ๋อ ดีมีล้อสำรอง <laughs> ล้อช่วยได้ เหลืออีกสองล้อ <laughs> สำรองอีกสองล้อ ครับ โยกใหม่ โยกใหม่ ต้องโยกใหม่ โยกใหม่ก่อนครับ ได้ปะ เอามา อีก อีก ไม่ต้องยกหรอก ยาว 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 ขึ้นยาวเลย ขึ้นยาวเลย อันนี้สลักลงไม่สุดด้วย เออ ลงแล้ว อ่ะโยกใหม่โยกใหม่ โยกใหม่ก่อน
ลอยเอาออกสองอัน
ฮะ
เอาออกสองอัน
ครับ
มันลอย
รถมันหนัก อ่ะ ดูซ้ายเอาเอง อ่ะขึ้นเลย เดี๋ยวมันจะแอบ อ่ะ สายมันสั้น อัดสายมาแล้วก็สายมันสั้นนะ ต้องถอย ดึงสายออกก่อน ไปแล้วครับต้องถอดสายไฮดรอลิกออกก่อนนะครับถึงจะไปได้ครับ ก็ไปอัดสายมาก็สั้นกว่าเดิมนะครับ โอ้ วันนี้มีแต่ปัญหาอะไรวันนี้ อันนี้เพิ่งมาครั้งแรกครับสำหรับ รถพ่วงครับ เรียบร้อยนะครับรถหินลงเสร็จแล้วนะครับ กลับบ้านแล้วนะครับ หินจากสระบุรีนะครับนี่ก็จะออกขาวๆหน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะมีหินปูนเยอะนะครับ ถ้าจากสระบุรีนะครับ ก็ใช้เวลาไปหลายชั่วโมงนะครับเมื่อกี้ มันจะเปลี่ยนยางนะครับ อาชีพขับรถพ่วงก็ต้อง มีความอดทนสูงนะครับ ต้องใจเย็นนะครับ กว่าจะได้แต่ละเที่ยวก็ลำบากนะครับ ถ้าไม่มีปัญหาก็สบายหน่อยแต่ถ้ามีอุปสรรคก็อย่างเงี้ยครับยางแตกยางระเบิดก็ต้องรอนะครับหลายชั่วโมงนะครับ ต้องรอช่างนะครับ ต้องมีเครื่องมือพร้อมมีแม่แรงนะครับ อ่ะโอเคคลิปนี้ ฝากกดติดตามฟาร์มเจริญทรัพย์ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ